สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกข่าวดีสำหรับพี่ๆนะคะที่รอการเปิดอบรมออนไลน์ การเลี้ยงกระต่ายดำภูพานนะคะ ก็เราจะมีการเปิดอบรมหลักสูตรออนไซต์นะคะ ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ รูปแบบการลงทะเบียนนะคะ ก็เป็นการลงทะเบียน ชื่อนะคะ แล้วก็ที่อยู่ปัจจุบันนะคะ เบอร์โทรที่ติดต่อได้นะคะ แล้วก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ที่สามารถติดต่อได้นะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับไปหาพี่นะคะ หลังจากที่มีการลงทะเบียนแล้ว แล้วก็มีการประกาศรายชื่อแล้วนะคะ จะทราบได้ยังไงนะคะว่าเราจะเปิดอบรมวันไหน เปิดให้ลงทะเบียนวันไหนนะคะ ก็ติดตามได้ที่ Facebook งานศึกษาและพัฒนาด้านปศุสัตว์ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ และก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะจะเป็นกลุ่ม เฟซบุ๊กนะคะ กลุ่มผู้เลี้ยงกระต่ายดำภูพาน ศูนย์ภูพานนะคะ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามนะคะ หรือว่ากดเพิ่มเพื่อนนะคะ เพื่อติดตามข่าวสารการ แจ้งวันที่เปิดให้ลงทะเบียนนะคะสำหรับการลงทะเบียนนะคะ เราจะเป็นการลงทะเบียนออนไลน์นะคะ แล้วก็เป็นการ ลงทะเบียนออนไลน์เสร็จแล้วก็จะมีการประกาศรายชื่อสำหรับคนที่จะได้รับการอบรมในครั้งนี้นะคะ การอบรมในครั้งนี้นะคะ เราจะเป็นการอบรมมารับจำนวนที่ ห้าสิบ ที่นั่งนะคะ ใคร ใครได้ใครได้ก่อนก็คนนั้นนะคะมีสิทธิ์ได้นะคะสำหรับ คนที่ลงทะเบียนนะคะ ก็ คนที่ยังไม่เคยได้รับปัจจัยกระต่ายดำภูพานเลยนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามการลงทะเบียนได้นะคะที่ YouTube ของพี่สมยศก็ได้ค่ะ ตอนนี้ก็ติดตามได้เหมือนกันนะคะ จะมีสามช่องทางนะคะ สามารถติดตามได้เลยค่ะ อีกค่ะ มีสิทธิ์เข้ารับการอบรมนะคะ เราจะรับอยู่ที่ ห้าสิบ ที่นั่งนะคะ ที่ท่านไหนที่สะดวกเดินทางมาอบรมที่นี่ก็สามารถ ลงทะเบียนได้นะคะ